วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เรื่อง เครื่องหมายวรรคตอน การใช้เครื่องหมายวรรคตอน เครื่องหมายวรรคตอน เป็นเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ที่เขียนขึ้น เพื่อใช้ประกอบการเขียนอักษร มักจะไม่เกี่ยวกับระบบเสียงใดๆ ซึ่งเครื่องหมายวรรคตอนจะใช้เขียนกำกับคำ กลุ่มคำ ประโยค หรือข้อความให้เด่นชัด ทั้งนี้ก็เพื่อให้อ่านได้ถูกต้อง และช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจความหมายได้ชัดเจนขึ้น เรามาทำความรู้จักเครื่องหมายวรรคตอนและหลักเกณฑ์การใช้กันค่ะ นคลิขิต หรือวงเล็บ ใช้กับข้อความที่ขยายหรืออธิบายไว้เป็นพิเศษ เพื่อช่วยให้เข้าใจข้อความนั้นได้ชัดเจนขึ้น ตัวอย่างเช่น โทสะ วงเล็บ ความโกรธ จะเห็นว่าในวงเล็บมีคำว่าความโกรธ ซึ่งอธิบายความหมายเพิ่มเติมของคำว่าโทสะค่ะ เครื่องหมายต่อไปนะคะ ไม้ยมก ใช้หลังคำ วลี ประโยค หรือข้อความที่ต้องการให้อ่านซ้ำ ยกตัวอย่างเช่น ง่ายๆ อ่านว่า ง่ายๆ ไปยานน้อย ใช้ละคำที่รู้จักกันดี โดยละส่วนท้ายไว้ เหลือแต่ส่วนหน้าของคำพอเป็นที่เข้าใจ ตัวอย่างเช่น สุราษฎร์ แล้วตามด้วยไปยานน้อย คำเต็มก็คือ สุราษฎร์ธานีค่ะ ไปยานใหญ่ ใช้สำหรับละข้อความข้างท้ายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ซึ่งยังมีอีกมาก แต่ไม่ได้นำมาแสดงไว้ให้อ่านว่า ละ หรือ และอื่น ตัวอย่างเช่น เด็กๆช่วยกันหิ้วแตงโม องุ่น ลำไย ไปยานใหญ่ ซึ่งก็แปลว่า มีผลไม้อยู่อีกมากที่ไม่ได้กล่าวถึงค่ะ อัญประกาศ หรือเรียกว่า เครื่องหมายคำพูด ใช้เพื่อแสดงว่าคำหรือข้อความนั้นเป็นคำพูดหรือความนึกคิด ตัวอย่างเช่น แม่บอกว่าแม่รักลูกทุกคนจ้ะ จะเห็นว่าใช้เครื่องหมายอัญประกาศกับประโยคที่ว่าแม่รักลูกทุกคนจ้ะ เพื่อแสดงให้เห็นว่านั่นคือคำพูดของแม่ สัญญาประกาศ ใช้ขีดไว้ใต้คำหรือข้อความที่สำคัญ เพื่อเน้นให้ผู้อ่านสังเกตเป็นพิเศษ ตัวอย่างเช่น ฉันไม่ชอบทุเรียน จะเห็นว่าใช้เครื่องหมายสัญญาประกาศ ขีดไว้ใต้คำว่าไม่ชอบ เพื่อเน้นให้เห็นเป็นพิเศษ อัศเจรีย์ ใช้เขียนหลังคำ วลี หรือประโยคที่เป็นคำอุทาน หรือเขียนหลังคำเพื่อเลียนเสียงธรรมชาติ เพื่อให้ผู้อ่านทำเสียงได้เหมาะสมกับเหตุการณ์ในเรื่องนั้นๆ ตัวอย่างเช่น โอ้โห สวยจัง เขาปิดประตูดังโครม ปรัศนี ใช้เมื่อสิ้นสุดความหรือประโยคที่เป็นคำถาม ตัวอย่างเช่น คุณกำลังทำอะไร ลูกจะไปโรงเรียนไหม จะเห็นว่าใช้เครื่องหมายปรัศนี อยู่ข้างหลังประโยค เพื่อให้เห็นว่าเป็นประโยคคำถาม ยัติภังค์ ใช้แยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่าน โดยเขียนไว้ระหว่างพยางค์แต่ละพยางค์ ใช้ในความหมายว่าถึง เพื่อแสดงช่วงเวลา จำนวน สถานที่ ใช้ในความหมายว่าและหรือกับ ตัวอย่างเช่น ยัติภังค์ อ่านว่า ยัติภังค์ ระยะทางนครนายกถึงจันทบุรี อ่านว่า ระยะทางนครนายกถึงจันทบุรี มหัพภาค ใช้เพื่อแสดงว่าจบประโยคหรือจบความ ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรหรือตัวเลขที่บอกลำดับข้อ หรือใช้เป็นจุดทศนิยม ใช้เขียนไว้หลังตัวอักษรเพื่อแสดงว่าเป็นอักษรย่อ ตัวอย่างเช่น ม.ค.คำเต็มว่า มกราคม 2.345 อ่านว่า 2.345 จุลภาค ใช้คั่นจำนวนเลขนับจากหลักหน่วยไปทีละ3หลัก และใช้คั่นคำในรายการที่เขียนต่อๆกัน ตั้งแต่3รายการขึ้นไป โดยเขียนคั่นแต่ละรายการ ตัวอย่างเช่น 2,900 อ่านว่า 2,900 น้องชอบไปเที่ยวจังหวัดภูเก็ต เชียงใหม่ ขอนแก่น และลำปาง บุพสัญญา ใช้แทนคำหรือข้อความที่อยู่บรรทัดบน เพื่อไม่ต้องเขียนซ้ำอีก แต่เวลาอ่านต้องอ่านซ้ำคำหรือข้อความข้างบนนั้นด้วย ตัวอย่างเช่น ปฐพีอ่านว่าปฐพี อารมณ์ อ่านว่าอารมณ์ จะเห็นว่าใช้เครื่องหมายบุพสัญญา แทนคำว่าอ่านว่า เสมอภาค หรือเครื่องหมายเท่ากับ ใช้เขียนคั่นกลางเพื่อแสดงความว่าข้างหน้ากับข้างหลังมีส่วนเท่ากัน ตัวอย่างเช่น 15 บวก 8 เท่ากับ 23 อ่านว่า 15 บวก 8 เท่ากับ 23 เป็นไงบ้างคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ